วันนี้มีพริกไทยวันนี้ฉลองเล็ก
อ้าวก็นึกว่า แล้วแต่
ๆนี่เป็นชุดแถลงข่าวเมื่อวานที่พี่ เฮ้ยทำไม เขาจะยิ้มเขาจะยิ้มให้คน ไม่สนใจเราแล้วใช่โลกก็มีแต่เขาแล้วตอนนี้
อยากยืนฝั่งไหน
เราไม่อยู่ในสายตานะ
อยากยืนฝั่งไหน
อะไรนะคะ
อยากยืนฝั่งไหน
สิ <laughs> เดี๋ยวมีคนถ่ายรูป
จับได้เฟย์จับได้เออ
เอ้ย
เขาบอกให้ผมยืนหันหลังเขากลัวคนเห็น อยากยืนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็ได้
โอเคครับ
อ่ะค่ะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ออกงานคู่
ครับผม
ไม่สักทีเลยนะคะ
ค่
ยังไม่ถึง
วันนี้มา
ะ
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ยังไม่ถึงเลยเหรอคะ
<laughs> ครับผม
ไม่ถึง24 ชั่วโมงเลย
ฮะ
เป็นไงคะวันนี้ลดความตื่นเต้นจากเมื่อวานไหม
คุณเฟย์ครับวันนี้คุณมาทำอะไรที่งานนี้ครับผม
วันนี้ก็มาเขาเรียกว่ามาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับครบรอบ 20 ปีแบรนด์ Haier ค่ะแล้วก็
ครับผม
ยินดีกับแบรนด์แอมด้วยนะคะปีที่ 4 แล้ว
ขอบคุณครับผม
มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจใครเป็นพิเศษปะคะ
ให้กำลังใจ
มาก็มาให้กำลังใจด้วย
เออ
แบรนด์แอมหล่อไหมคะ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนแบรนด์นี้กันเยอะๆค่ะ
เป็นไงคะวันนี้ความตื่นเต้นลดน้อยลงไหมจาก
ครับ ก็ดีครับก็เกรงน้อยลงนะ นิดนึงนิดนึงครับผม
แต่เมื่อวานหลายคนมาดูสัมภาษณ์แล้วเขาบอกเลยว่าบอยเสียอาการเยอะมาก
อ๋อ <laughs> ก็นิดนึงผมก็ได้ดูนะเมื่อคืนก็ดูแล้วก็แบบก็แบบเราก็ดูแบบเกรงๆแบบว่าดูเขินๆอะไร
ดูไม่เป็นตัวเอง
คือผมอะอยากจะบอกว่าตั้งแต่ ที่ไม่ใช่ว่ามีเฟย์อยู่ข้างๆอะตั้งแต่โดนถามเรื่องนี้หมายถึงว่าโดนถามเรื่องเฟย์อะ
ก็เสียทรงมาตลอด
ผมก็รู้สึกว่าผมแบบกลายเป็นว่าตอบเรื่องนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็งงเบาๆเหมือนกันว่าปกติเราก็เป็นคนที่ตอบเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เกรงอะไรมากแต่ว่าตั้งแต่ที่โดนถามเรื่องเฟย์อะไม่ว่าจะเป็น ออกอีเวนต์หรือว่าไปรายการอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามาดูแล้วตัวเองก็ตอบแบบเกรงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขินหรือเกรงหรือเกรงใจ
ก็เขินด้วยครับแล้วก็แบบเวลาตอบอะไรเราก็ต้องคิดถึงอีกคนนึงด้วยคิดถึงเฟย์ด้วยก็มีความเกรงใจด้วยเนาะ
กลับไปคุยกันยังไงไหมคะเมื่อคืนแบบว่าดูพอได้เห็นสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้
ย้อนสัมภาษณ์
อ๋อ
ก็ดูแล้วเฟย์บอกว่า อุ๊ยเฟย์พูดอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือเขาก็บอกว่าแบบเฟย์แบบว่าพูดอยู่คนเดียวเลยเขาเหมือนถามผมว่าแบบเขาดูพูดเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอ๋อไม่หรอกก็คือเพราะว่าผมมาโดนถามมาหลายทีแล้วเมื่อวานก็เป็นตาคุณอะไรอย่างงี้ผมก็บอกว่าน่ารักดี
เออ
แฟนๆเขาก็เชียร์นะพอเหมือนเห็น moment เราสองคน
อ๋อ
น่ารัก
ตอนสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
แอบอ่าน feedback อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ได้อ่านบ้างค่ะ ก็โอเคดีว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกว่า พูดอะไรเล่นๆกับพี่บอยเยอะเกินไป
<laughs> ฮะ
วันนี้มาตามสัญญาค่ะ
ครับผมทำไมฮะ
เมื่อวานคุณเฟย์เป็นคนพูดเองว่าจะให้พี่บอยพูดเสียงสอง
คุณตีไปไหนฮะคุณตี
ติดโซมอยู่ค่ะ
โอเค ให้ผมพูดเสียงสองเหรอ
เวลาคุยกัน
มันควรใส่เสียง
เวลาคุยกันแบบมีเสียงสองกันอ่ะ
คือเวลาเรา ผมคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีคุยปกติก็คุยกันอย่างเงี้ยคุณผมอะไรอย่างงี้บ้างแต่ก็จะมีบางจังหวะที่เราก็จะแบบ
อ่อน
มีแบบอ้อนๆเขาบ้างอะไรอย่างงี้เช่นแบบ
เช่น
sample หน่อย
เออ เช่น
หูแดงแล้วนะ
เดี๋ยวเลิกงานไปกินข้าวด้วยกันเปล่า
เฮ้
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ย
แล้วมีชื่อเรียกแทนไหมพี่บอยแบบเอ้ย
พี่เขาส่ายหัวเลยเห็นไหม
อะไร
ใครใส่หัว บอกรับไม่ได้
เออ
ก็มีบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม
แค่นั้นเองเหรอคะเฮ้ย
เขาพี่เฟย์เขาพูดบ่อยไหมอย่างเงี้ย
ก็พูดบ่อย <laughs> แล้วส่วนใหญ่พี่บอยจะแบบชอบวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยขอเห็นหน้าหน่อยเฮ้ย
ตกใจไหมช่วงแรกๆตกใจไหมแบบไม่ค่อยเห็น moment นี้ของเขา
ก็ตกใจนิดนึงนะคะไม่คิดเหมือนกันว่าแบบกับว่าคือลุคพี่บอยอ่ะกับสิ่งที่เขาพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดูค่อนข้าง contrast กันนิดนึงเราก็แบบอู้เป็นอย่างนี้เหรอนี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ชินแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มค่ะเริ่มชิน
ชินยัง
เสียงไหนโดนใจเราสุดคะ
อะไรนะคะ
เสียงไหนโดนใจเราสุด
เสียงอะไรโดนใจสุดเหรอ อาจจะเป็นเสียงแบบเวลาแบบก่อนวางสายอะไรเงี้ย
พูดเองนะพูดเองต่อเองเลย
ยังไงอยากรู้เลยหัวมาขนาดนี้แล้ว
เรามีการส่งเค้กกันด้วย
ไอ้ก็ก่อนวางสายก็จะแบบมีแบบคำพูดแบบหวานๆอะไรอย่างงี้โอ้ก็
หวานขนาดไหนอ่ะ ยกตัวอย่างเลย
พูดเองต่อให้จบนะครับ
เอ้ยช่วยกันหน่อยสิคะ <laughs> มันเป็นคำพูดของคุณนะ
อ๋อก็แบบก็จะมีบ้างแบบก่อนนอนอย่างเงี้ยก็จะแบบแบบ คิดถึงเขาเป้าอะไร
อันนี้ยิ่งใหญ่นะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เนี่ย เปิดหัวซะ
ถามไปต่อไม่เป็นแล้วถามไปอ่ะแล้วเฟย์เราแบบมีเสียงสองมาเขาไหม
เฟย์ก็มีเฟย์ก็อาจจะมีบ้าง
เช่นยังไงล่ะครับ อะไร
ก็อาจจะ
ก็มี
มีบ้างเล็กๆน้อยๆเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีอยู่
ครับความจริง
อ่อนๆอยู่
แล้ว
เขาก็เป็นแบบว่าด้วย
โดยไม่รู้ตัว
character ด้วยอะไรเขาก็จะเป็นแบบ หวานๆน่ารักน่ารักอยู่แล้วก็เป็นสไตล์ที่เราชอบอะไร
วันนี้คือเตรียมตัวมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
เตรียม
คือเตรียมมาตอบแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้ว่าเตรียมอะไรมาแต่รู้ว่าวันนี้ต้องมาตอบอะไรประมาณนี้
เพราะว่าเราปฏิเสธมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ใช่คือเราก็แบบไม่ก็เขินแหละคือหลายๆคนแบบโดยเฉพาะแฟนคลับผมอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานพอมีรูปออกไปอย่างเงี้ยแฟนคลับก็แบบแท็กเข้ามาเยอะมากแล้วก็แบบว่าแบบ รู้จักบอยปกรณ์มา10 ปีไม่เคยเห็น
moment แบบนี้
ลุคแบบนี้ moment แบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ แบบ เสียลุคที่วางไว้กับเขาเหมือนกัน
คือตอนนี้เหมือนคนเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่บอย
ครับ
ใช่ไหม
ก็ความจริงผมก็มีมุมไอ้ตรงนี้อยู่แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้รู้จะไปทำกับใครอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนให้ทำด้วยแบบพูดใส่ด้วยแล้วก็ ครับผม
มีแฟนๆคลับพี่บอยมาต้อนรับพี่เฟย์ยังไง
ฮะ
ก็ส่วนใหญ่แบบทุกๆคนก็จะแบบว่า แบบทักทายนะทุกคนก็ทักทายแบบอุ้ยแบบชอบเห็นอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะมันน่ารัก
ไปถึงแฟนคลับผม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็ คงดีใจแหละครับที่แบบว่า
เหมือนเขาจะจุดพลุอ่ะ
บอกดีใจกับผมฮะบอกสักทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มีแบบแท็กลงแท็กรูปกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สักทีนึง
เพราะมันจะกลายเป็นมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่ตามมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคนอยากเป็นเฟสหมดเลย
อะไรอคะอุ้ย
เนาะ
เวลาทำงานคู่กันมันยังมีความเขินอยู่ไหมคะเพราะเราก็มีงานคู่เยอะเยอะมากเหมือนกัน
อ๋อ ก็เริ่มเคยชินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็มีการทำงานที่เป็นลักษณะของที่ไม่ใช่ออกอีเวนต์มาก่อนแล้วเช่นแบบไปถ่ายงานด้วยกันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับพอได้มาทำอีเวนต์ด้วยกันมันก็เหมือนกับ
ค่ะ
ชินมากขึ้น
ใช
ครับ
่
มองตาแล้วยังเขินอยู่ไหมคะ
ก็ดีขึ้นนะ
แต่วันนี้เสียอาการน้อยลง
<laughs> ครับ
เออ
ดีแล้วมีหน้ากากวันนี้
อ๋อ
อ่ะหลังจากนี้จะมีงานคู่อีกยาวๆเห็นล่าสุดมีใหม่แล้ว เยอะอยู่
อ๋อเหรอฮะก็ความจริงก็มีเอาจริงๆแล้วงานคู่เนี่ยก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับผมก็มีที่รอ confirm บ้างอะไรบ้างนะครับมีทั้งอีเวนต์แล้วก็มีถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงก็ถ้ามีเดี๋ยวก็จะส่งข่าวหมายถึงว่า <laughs> เดี๋ยวก็คงจะบอกแบบส่งข่าวผ่าน story ว่าแบบให้มาเชียร์ให้มาอะไรร่วมงานกัน
ต้องพาไปให้วันใหม่เล่นด้วย
เคยเจอกันทีหนึ่ง
เคยเจอกันด้วยมันมาเข้ามาก่อนเออ
อ๋อแล้วก็ เคยเจออีกทีหนึ่งเคยพาไปสวนรถไฟ
อ่า
เคยเจอที่ทีหนึ่งก็คือที่สตูดิโอ
อืม
แล้วก็เคยพาเขาไปสวนรถไฟพาวันไหนไปปั่นจักรยานนะก็พาเฟย์ไปด้วยครับ
วันใหม่ว่าไงบ้าง
ก็วันนั้นก็เข้าไปกอดแบบได้พี่สาวอะไรอย่างเงี้ยเขา
พี่ชายไม่เล่นด้วยแล้วเหรอคะเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็เล่นก็ไปปั่นจักรยานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้ากันได้ดีกับน้องวันใหม่และเฟย์
ก็น่ารักน้องวันใหม่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสดใสร่าเริงค่ะเวลาแบบยิ่งเราเข้าไปพอเป็นผู้หญิงด้วยแหละอย่างที่พี่บอยบอกก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยปกติมีแต่พี่ชายเขาก็จะเล่นกันคนละแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะชวนแบบเล่นอะไรผู้หญิงผู้หญิงบ้าง
ต้องหลังจากนี้ต้องรับหน้าที่ดูแลวันใหม่แทนเพราะโตเป็นสาวด้วยแล้วเลย
โตเป็นสาวแล้วด้วยใช่พี่ๆก็ดูดุ
ใช่เดี๋ยวก็ส่งไปเล่นเพราะว่าวันใหม่ชอบเล่นเกมเล่นเกมมากพวกเกมการ์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ชอบเล่นเกมไว้ส่งไปเล่นด้วย
อย่างเราเองเป็นพี่ชายแบบน้องเริ่มโตแล้วต้องขอคำปรึกษาในการดูแลน้องผู้หญิงนะ
อ๋อความจริงก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบขอคำปรึกษาในการดูแลมากแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเวลาสมมติเราไปเดินซื้อของด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกบ้างเฮ้ยเสื้อตัวเนี้ยแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซื้อให้วันใหม่สิแบบใส่เป็นเข้าชุดกันแบบเขาก็จะแนะนำเหมือนกับ สไตล์การแต่งตัวของเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่บอย
นึกถึงน้องสาว
ให้เรา
ก็จะแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อะเนาะ
หรอ
<laughs> ก็ใช่อันนี้ก็จะแนะนำแบบประมาณว่าเอวลอยแล้ววันใหม่ก็ชอบมากเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เฮียไม่เคยให้ใส่
เออเอวลอยชอบมากแบบอยากได้ผมก็จะบอกว่าอันนี้โป๊ไปไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
น้อง10 ขวบแล้ว
มีคัดออกบ้าง
แต่ว่าเราก็ห้ามเฟย์เหมือนกันนะที่เข้าไปแซวอยู่เหมือนกันนะ
ความจริงก็เป็นไปแซวๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือเขาโตแล้วครับเฟย์อะครับก็เขาจะแต่งตัวอะไรยังไงผมรู้ว่าแบบเขารู้อยู่แล้วเลยครับเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับตรงนั้นครับก็
ต้องส่งให้แอปพูฟก่อนไหมคะก่อน
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่นะคะแต่ว่าก็จะมีบางเซตจริงๆที่พี่บอยรู้ว่าแบบจะแพ็คอะไรไปบ้างก็จะบอกว่า เซตเนี้ยก่อนลงอ่ะขอดูก่อนได้ไหมนี่
<laughs>
ต้องดูสถานที่ด้วยหรือเปล่า เราอยากให้เขาไปแต่ที่หนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่บอกว่าเออไปเที่ยวที่หนาวๆเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีชอบส่งรูปมาให้เลือกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับให้ช่วยเลือกอะไร
ใส่ให้เยอะชิ้น
ได้แค่ไหนคะได้แค่ไหน
อ๋อจริงๆก็แล้วแต่เขาครับคือ
คุณแม่ยังไม่ว่าเลยนะคะ
ครับ ไม่แต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ไปยุ่งหรือไปก้าวก่ายเขาอยู่แล้วครับก็ให้เป็น ตาม ความสะดวกของเขา
อย่างแคปชั่นช่วงนี้ก็หวานนะคะมีนาแล้วก็มีคุณด้วย
เออเมษาก่อนเดี๋ยวเมษา
เมษาได้ยัง
เมษายังไง
เดี๋ยว
มายัง
ไปคิดก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นมีแบบมีแล้วชีวิตดีขึ้นไหมคะช่วงนี้
ก็ดีครับมันก็เหมือนกับเราก็มีคนให้คอยคุยคอยปรึกษากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาทำงาน ก็มีคนให้คอยปรึกษามากขึ้นทำงานเสร็จก็มีคนให้คอยโทรไปคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าที่เราเคยแบบอยู่คนเดียวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนคู่คิด มีคนให้ปรึกษานะครับตัวเขาเองก็แบบมีอะไรก็มาปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ บางทีก็รู้สึกดีว่าเออเราก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับไป10 ปีไม่น่าโสดเลย
อะไรนะฮะ
ย้อนกลับไป10 ปีไม่น่าโสด
โสดดีแล้วจะได้มาเจอเขาไง เนี่ยชอบให้พูดอะไรอย่างเงี้ย
เราพูดเองนะไม่ได้แม่ชงให้พูดเลยคนเกิดปีชง
เออเออ ชงเอง
อ่ะโอเคนะคะ ชงเองหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ผิดหวังนั้นพูดเองทั้งนั้นไม่ผิดหวัง งานต่อไปก็
เฟ อินเสิร์ต
ขออนุญาตนะคะ ขอหยิบไมค์
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่คะ
อุ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวหยิบแป๊บนึงหยิบให้
อันไหนอะแม่
นี่หยิบให้มันติดนี่
มันบีบออก
นี่มัน
มันคือตัวอ้าวผิดตัวพี่บอยตัวนี้
อ่า อ่า อ้าวเฮ้ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับ อ้าว